ถึงแล้วครับปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ครับผม โอ้เดี๋ยว โอ้ ดิ้นอยู่นี่ตัวนึงครับ ครับผมก็สวัสดีช่วงหัวค่ำครับผม มื้อนี้ก็พาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับ ได้มาใส่เบ็ดครับผมเหยื่อใส่เดือน มาใส่กับค่ำแล้วครับ จนมืดส่องไฟใส่เอาครับผมเอ้ากำลังใส่แล้วครับผมจังใดก็มาลุ้นนำกันครับผมตอน ยามรอบแรกเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ถึงแล้วครับปลาค่อน้อย บดถือครับ ปลาหยัง ปลาค่อน้อยครับผม นี่ แต่รุ่นนี้ครับปลาค่อ สองตัว ปลาหลดครับผมปลาหลด ปลาคอนครับ เห็นดินอยู่ ปลาค่อน้อยครับผม นี่ รุ่นจิ๋ว เนี่ย อ่ะ สามแต้ม พอได้ป่นครับผม ดิ้นอยู่นี่ตัวนึงครับ นี่ โอ้ เป็นปลาหมอใหญ่ครับผม ปลาหมอ โอ้ แม่ใหญ่เติบครับ โอ้ ตื้มๆ กันไปครับผม หลังนี้เบ็ดโก่งครับผมนี่ อยู่บ่ล่ะ น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ ดึงแบบนี้ สู่มืออยู่ครับผม เดี๋ยว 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 หลุดครับผม เอ้ย ปลาค่อน้อยครับ เนี่ย กำลังตากแดดลุ้นป่นครับผม ปลาหยัง โอ้ ปลาดุกครับเนี่ย ปลาดุกครับผม ปลาขี้ยา นี่ครับ โอ้ ครับผม นี่ มันๆ ครับผม ปลาดุก ไซส์ใหญ่เติบ เอา ได้แล้วครับ ตัวนึงครับผมปลาข้อน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุด เหลือน้อยเดียว เกือบหลุดครับผม เหลือน้อยหนึ่ง ติดปลาไหลครับผม พูดครับ ตัวปลาไหล ตัวผู้ใหญ่ครับ ปลาไหลน้อย ตัวน้อยเลย โอ้เบ็ดติดน้อยเดียวครับ เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ กินยากยากครับปลาไหลนี่ก็ได้ นี่ครับ แห้งมันไหลนะครับปลาไหล พันไปทั่วรถ โอ้ ขนาดตัวน้อยๆได้นะครับตัวใหญ่บ่อยู่ดอกครับเพราะว่าเบ็ดผม อันน้อยนะครับ เบ็ดเบอร์น้อย ใส่ในนา เอา ตืมๆกันไปครับ แต่ถ้ามันได้มูมันครับ เบิ่งเบ็ดรถครับ โอ้ ถึงแล้วครับปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ครับผม โอ้เดี๋ยว งามๆเลยครับผม มันๆครับ หยุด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  นี่ครับผม ปลาดุกตัวที่สองครับ อ๋อ ปลาดุกครับผมเฝ้าเบ็ด โอ้คือบ่กินเบ็ดพี่น้องครับ เห็นบ่ครับตาแดงๆครับผม กินเหยื่อครับกินเหยื่อ กินเหยื่อครับผม เดี๋ยว ถาเบิ่งมันก่อนครับ โอ้ มันไปแล้วครับผม กินเหยื่ออยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ เหยื่อหมด เอาเหยื่อไปกินแล้วครับ ปลานี่ น้ำขุ่นๆครับ โอ้ ปลาค่อน้อย นี่ครับ คอรุ่นจิ๋ว นี่ครับ ตื่มกันไปครับผม ละครับผม นี่ รอบแรก ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องครับ ได้ปลาดุกสองตัว เห็นไหม อีปูก็เก็บมาครับผม ปลาดุกตัวมันใหญ่ครับผม อยู่ในหนอง ยามรอบเดียวครับมื้อนี้ เพราะว่าเหยื่อเบิดแล้ว เนี่ย เหยื่อแล้วน้อยเดียว ใส่เบ็ดประมาณ 50 ครับผม หม่องใส่ก็บ่หลายดอก ใส่ถี่ๆครับ อ่ะ เอาไว้ลุ้นอีกพร้อมกันมื้ออื่นเช้าครับผม อีกรอบหนึ่ง แล้วกลางคืนก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องครับ พ้อกันใหม่อีกมื้ออื่นเช้าครับผม ข้าวเหลืองแล้วล่ะ นี่ เกี่ยวไปแล้วครับ แต่ว่านานี่ยังมีน้ำอยู่ ข้าวงามเติบพอได้ครับ